ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม
สวัสดีครับ มาพบกับผมเช่นเคยครับ อาจารย์ธนวัฒน์ครับในฮวงจุ้ยออนไลน์ครับ และมีเคล็ดลับดีๆ เช่นนี้ครับ คนปีจอปีนี้นะครับ เป็นนักกษัตริย์ที่ ปากหนักครับ พูดจาตรงไปตรงมาครับ และไม่ค่อยแคร์คนอื่นนะฮะ ก็ ปีจอนะฮะปีหมาปีเดียวกัน พฤติกรรมเป็นเช่นไรเป็นเช่นนั้นครับ ตรง <laughs> แล้วพูดที่ผมบอกได้เลยว่า ไม่ค่อยมีสัมมาคารวะสักเท่าไหร่ แต่เวลาให้เกียรติคนน่าใจหายเลยนะครับ ปีนี้ระมัดระวังนิดนึงครับ ในเรื่องของระบบภูมิแพ้ต่างๆ ระบบช่องท้อง และรวมถึง ข้อต่อตามนิ้ว ตามเท้าด้วยนะครับ การงานครับอยู่ในเกณฑ์ของการพุ่งชนพอสมควร มีโอกาสที่เข้ามามีสีสันพอสมควรสำหรับปีนี้เริ่มขยับจากปีที่แล้วนะครับ แล้วก็การเงินอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีมาก คุณมีโอกาสในเรื่องของเงินเข้าหลายสตังค์เลยทีเดียว แต่ต้องรู้จักเก็บเงินให้อยู่ ในเรื่องของความรักครับ สุดยอด ผมบอกได้เลยปากคุณตรงแค่ไหน ยิ่งด่าคนคนยิ่งรักครับ ปีนี้ ยิ่งกว่ามีเสน่ห์เป็นของตัวเองนะครับ แต่ต้องประนีประนอมนิดหนึ่งค่อยๆพูดค่อยจากันนะครับ
ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม อย่าลืมสมัครรับข้อมูลเพื่อรับชมคลิปฮวงจุ้ยใหม่ๆก่อนใคร